ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดน่านกันค่ะนะคะ เราก็ทั้งหมดหกคนด้วยกันนี่เลย สมาชิกของเรานะคะ นี่ปากแดงๆจะไว้ใจได้กะเราแวะที่แรกเลย วัดท่าฟ้าใต้ค่ะ ศิลปะแบบไทยรื้อคุณป้าเขากำลังทอผ้านะคะ อันเนี้ยเขาทอ ตุง เห็นอย่างนี้นะคะเขาทำกันจริงๆค่ะ อันนี้เป็นผ้าไทยลื้อนะคะ ก็ เขาทำสำหรับขายนะคะอ่านี่เราก็เข้ามาดูในวิหารนะคะ ในวิหารสวยมากเลยค่ะ เป็นวิหารแบบไทยลื้อนะคะ ก็ไหว้พระกันสักเล็กน้อยค่ะ นี่เลย พระพุทธรูปสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นตุงนะคะ ที่คุณป้าเขา ทอกันเมื่อกี้นี้ นี่เลย เด็กน้อยอยากรู้ชี้ชวนให้ดู ก็มาถ่ายรูปหน้าป้ายกันสักเล็กน้อยค่ะ นี่วัดท่าฟ้าใต้ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาค่ะ นี่วิหารสวยงามดูทั้งหลังเลย แชะขอถ่ายรูปกันสักหน่อย นี่เลย นี่เป็นทั้งตากล้อง และเป็นทั้งนางแบบไปในตัวนี่ ตากล้องคนอีกคนนึง จากนั้นเราก็ออกจากวัดท่าฟ้าใต้ค่ะกำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดน่าน ตอนนี้เราอยู่เขตเชียงม่วนพะเยา เลี้ยวซ้ายไปเลยจ้า ไปมุ่งหน้าโกโก้ ไปเรื่อยๆค่ะ อ่า นี่เลย เราก็จะแวะอีกที่หนึ่งนะคะ น้ำตกทานสวรรค์ นี่ทางเดินค่ะ สามร้อยเมตรนะคะ พอถึงด้านบนอุทยานแล้วเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็จะเจอน้ำตกน้อยน้ำตกนี้เลยนะคะ อ่า เดิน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  ไม่มีใครสนใจสวของเราเลย เดินมาเดินมาหาจุดถ่ายรูป นี่เลย เดิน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  นางแบบพร้อมแล้ว ตากล้องยังไม่พร้อมถ่ายวิดีโออยู่เลยนะคะ อ่ะ จัดมุม จัดมุม นี่ นางแบบหามุมใหม่แล้ว นี่เลย อ่ะ ปีนกันเกิดขึ้นมา เอาแล้ว ขอท่านี้ นี่ค่ะ น้ำตกสวยงามมาก เราก็จะเอาน้ำบรรยากาศน้ำตกมาให้ดูกันแบบเพียวๆกันเลยทีเดียวนะคะ น้ำตกทานสวรรค์ อ่า มีสองชั้นด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นชั้นที่สองนะคะ มีชั้นแรกเนาะ อ่า ไม่ห่างไกลกันมากนะคะ แต่โอ้น้ำสีเขียวสวยงามเลยนะคะ แบบนี้เลย วันนี้ฟ้าใสมากนะคะ ท้องฟ้าใสน้ำก็สวยนะคะ แต่เจ้าหน้าที่เขายังไม่อนุญาต อนุญาตให้เล่นนะคะ ตอนนี้ อ่า บรรยากาศโดยรอบ อันนี้เราถ่ายเก็บแต่ธรรมชาติมาให้ดูกัน นี่เลยก็เป็นบรรยากาศน้ำตกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นวิวแบบเต็มๆ